ท่าย่างเลา
เออ
พู้นพ่อเอกมาแล้วพ่อเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับเตง
จากพนนท์ถึงที่
อู้เอว
เอาไหม
เอาบ่ฮู้เด้อว่าสิมานี่
จัดให้เราจะเป็กเลย
มันบ่ฮู้ว่ามันสิได้มาเนาะ
เออพ่อก็บ่รู้ว่าสิมาคือกัน เออเออเออ
เดินทางอีกสิเลยลูก
จักโลกอ่ะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว รับตื่นเดียวเท่านั้น
ใส่กันกินให้
เนี่ยกับข้าวเต็มเลย ดาราสวยได้ดิกำลังติดต่อเฉลียวกำลังคุยกันก็เฉลียว
ยาได้เห็นบ่ ไม่ต้องคุยกันหรอกเอากันโลด
เอาโหลดเนาะไม่หน่อย
แม่ก็บอกไป ไม่รู้ใส่แล้วเขาบ่เห็นเรา
ไปสิตามไปนะเมื่อมื้ออื่น
ไปแล้วได้กลับเนาะ
เออ
ไปแล้วยาว
มานี่นะมันทักมาบอกนี่
อันนี้สวยมากเลย
ด้วย
อันนี้งามเด้อปสิแบตอันนี้สวย
น้องคนกันได้ใส่ว่าไป
โอ้โห แบบเดียวกันน่ะล่ะ
จะไปงาน
พอออกไปได้ประมาณหอดบานไพ่ล่ะ อันนี้สวยนะแม่หน่อย อันนี้สวยเด้ สวยแบบ สวยแบบภูไทย อืม
ใช่แล้ว
สวยสวยสวย
เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ของอื่น อันนี้ได้
โอ้ย หาแดกด่ะ แต่ก่อน
หน้าตา
หน้าตาแล้วคืออัน อัน
บ่สมกันเนาะกับหน้าตา
ซุ่มอัน
เขาไปบวชอยู่น้ำยาคู่หูแม่
บอก
ใบสีตัวเฮ็ดเป็นบ่ใหญ่
เป็นอยู่
นั่นเป็นอีก
แต่บ่เฮ็ด มันแพ้
เอามันแผลมันแผล
ถ้ากันเฮ็ดอีหยังวัดอันนั้นตามติว
มันต้องมีคู่มีค่าย
วัดใดวัดใด
วัดบ้าน
เลิศแท้ มันแพงเลย
อันนี้ก็สวย เฮ็ดมาจักมื้อแล้วเนี่ยได้หลายอันนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นม่อนนี่เป็นอาทิตย์เนาะเป็นม่อนนี่เนาะ มันหลายคนลุง งามอันนี้งาม
ฮะ นี่เนาะงาม
ซื้อเขาก็
เม่งๆๆๆดี
เพิ่นไว้เฮาไปถามมันเท่าใดหึฮะ อันละพันห้า
สี่ทุ่มสามปี
บ่แม่นอันซื้อแล้วบอกว่าใครอันละพันห้า
อยู่ อั่น อยู่กาฬสินธุ์น่ะหลายหลาย เขาเอิ้นอิหยังเกาะ มื้อนั้นไปบ้านไผน้อ
นั่นดิเขาเฮ็ดแบบพุ่นบ่
ทุ่งทุ่ง
แม่นบ่เฮ็ดแบบพุ่นบ่
เออแต่ว่างามกว่านี้เดะ
เฮ็ดแบบพุ่นละมั้ง
เอาต้นตำรับอันเฮ็ด
แต่ว่างามกว่านี้เดะ
เฮ็ดการตลาดของเขายังเปรียบ
เฮ้อ เฮ้อ
การชัย
เฮ้อ
ตัวสวยมันอยู่นี่
เฮ้อ อยู่ไหน
ตามมาตรฐาน
กินข้าวไหม นานาคอน โยนหุ่นบ่
เออ เออ
หน้าคือเป็นแบบแย่แรง
ไหน
พระเอกกับปวดขา
กินแล้ว
เอาแค่เป็นแค่มีแค่นี้อ๋อ เออ อันนี้สวยไปหน่อย อันนี้ก็ทำเองอีกแม่นบ่นี่
นี่ตัวสวย
เออ งามงามอันนี้งาม อันนี้ อันนี้เราสั่งเขาทำหรือทำเองนี่
ทำเอง
อืม งาม
ทำเอง
งามงาม งามคนละแบบ โอ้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 
ผู้ใดล่ะ แม่ทาโม
พรุ่งนี้ก็เดินทางอีกนะครับ สี่ร้อยโลนะครับ สุดยอดมากเลย
ถามว่าเอกว่าเอกเป็นคนถาม
โอ้ เอาไปห้อง โอ้ไปห้องแม่น้อยห้องนี่ไฟอยู่นี่ โดโดโดมานี่แล้ว โด โดโดโด โดโดโด โอ้บักขาว โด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  โดมานี่โด มานี่มานี่นี่ อย่าไปมันน่ากลัว มันน่ากลัว มันน่ากลัว ขาวอยู่เฉยๆขาวอยู่เฉยๆเออเอออยู่เฉยๆนั่นนั่นนั่นเออ อยู่เฉยๆโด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 นี่โดมันน่ากลัวนะ โอ้
ของขาวคือ
นะ กินข้าวยัง ขาวขาวอยู่เฉยๆ
โอ้จำสามอัน
นั่นนั่น บรรยากาศนะครับผม โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเร็ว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  โอ้โห นึกว่าจะไม่มีมด <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่มีแมง แมงเต็มเลยครับพี่น้อง ขี่รถกลางคืนไม่ไหวนะครับ ผมไม่ชอบ ไม่ชอบเลย มื้อเช้าที่เซตออก วันนี้ก็คงจะอำลาด้วยคลิปนี้นะครับ จะอาบน้ำนอนแล้ว ลูกสาวก็ได้พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย สาธุเออ ปู่ย่าเอ่ย อาบน้ำอาบท่าแล้ว ลูกมาขออัน ให้โชคให้ชัยเด้อ มาเข้าฝันเด้อ มาเข้าฝันบอก เอฟ ซี พลังเงียบเด้อ มาเข้าฝันบอก เอฟ ซี พลังเงียบเด้อ สาธุ สาธุ ให้โชคตัวสิได้มีเงินเฮ็ดบุญ ให้อยู่ดีมีแฮง มาช่วยงานบุญนะครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง Good night นะครับ Good night Good night ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า วันนี้ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์นะครับ